สวัสดีครับนะฮะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกเช่นเคยนะครับกับพบหมอรามานะครับยังอยู่กับอาจารย์โสนะครับแล้วก็ผมเลิฟดนัยพัฒน์พิบูลสงครามนะครับวันนี้นะฮะสาระเพื่อสุขภาพดีหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับทาง
ค่ะ
Rama Channel ช่อง True Vision สี่สิบสองนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไล่เรียงไปเลยดีกว่าวันนี้มีอะไรเริ่มกับช่วงที่เราต้องมาเมาส์กันครับอาจารย์ครับ
ค่ะช่วงคุยข่าวเมาท์กับหมอวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะเรื่องแรกก็แน่นอนคุณป๊อปปองกูลนะคะก็เราก็ได้ยินข่าวไปพอสมควรแล้วนะคะ
ครับผม อ่า อาจารย์อินเทรนด์นะฮะเนี่ย
อ่าไม่ได้เราก็ต้องติดตามเรื่องดารานะคะก็เรื่องของตอนนี้รู้สึกสภาพจิตใจก็ดาวไปนิดนึงนะคะก็มีเรื่องของต้องที่เรารู้แล้วเรื่องเรื่องของการคบซ้อนนะคะก็จะต้องมีการพบเรื่องของจิตแพทย์นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันแล้วก็เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้มีคนมาถามเยอะเลยเวลาคนไข้มาตรวจถามว่าเอ๊ะอาจารย์ครับได้ยินข่าวว่ามีคนไข้หายจากการติดเชื้อ
อ่า ครับผม โอ้
เอช ไอ วี จริงหรือเปล่า
อุ้ย
นะคะเป็นคนไข้ที่ประเทศอังกฤษนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันหายจริงไหมยังไงทำยังไงถึงหายนะคะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการนอนไม่พอเนี่ยเรานอนชดเชยได้ไหม
ครับผม ครับผม อ๋อที่แบบไปทบเสาร์อาทิตย์
เออนี่ทำอยู่นะทำอยู่ตอนนี้เพราะว่านอนไม่พอนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เพราะว่าอาจจะมีอันตรายด้วยซ้ำนะคะ
ครับผมนะฮะรวมไปถึงช่วง Rama Health Talk นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเอาใจคนที่มีปัญหาหรือว่ากำลังต่อสู้กับการลดน้ำหนักนะฮะเรามีประสบการณ์ตรงเลยทีเดียวนะสำหรับดาราเซเลบที่แหมต้องบอกว่างดทานแป้งนะฮะตอนนี้เขาก็ฮิตนะการแบบไม่ทานแป้งเลยเนี่ยแต่อันนี้คือ
ค่ะ
ยี่สิบ ปีเต็มๆนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงมายังไงนั้นเนี่ยติดตามกันให้ดีนะแต่ตอนนี้เราไปกันที่ช่วงแรกดีกว่าครับกับคุยข่าว
เมาส์กับหมอ
มาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับอย่างที่อาจารย์โสได้เกริ่นไปนะฮะเรื่องราวแหมเข้ามาในแวดวงบันเทิงนะครับคุณป๊อปปองกูลนะฮะน่าจะได้เห็นข่าวกันไปแล้วนะฮะของการคบซ้อนน่ะแต่เราจะไม่พูดถึงประเด็นนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะฮะเราเห็นพี่ป๊อปแล้วนะฮะจากคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานนะครับล่าสุดเนี่ยซึ่งแหมทีมงานแล้วก็นักร้องที่จะขึ้นเวทีเขาก็มากันครบเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นพี่อ๊อฟปองศักดิ์พี่ป๊อปนะพี่ว่านธนกฤษคุณโอ๊ตปราโมทย์แล้วก็พี่ชอตด้วยนะครับผู้บริหารแหมนี่เรียงรายกันมาเต็มเลยทีเดียวนะครับซึ่งเห็นบอกว่างานนี้หนุ่มป๊อปเองนะอาจารย์เครียดมาก
ค่ะ
นะฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือจากกรณีข่าวก็ทำให้สภาพจิตใจย่ำแย่นะคะ ก็หลายๆ หลายๆส่วนที่เข้ามานะคะ แล้วก็เจ้าตัวก็บอกว่าจริงๆแล้วก็ดูเหมือนอยู่กับเพื่อนดูเหมือนจะมีความสุขนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ชีวิตมันดาวเหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ
จริงๆก็ตอนนี้มีนัดกับจิตแพทย์ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จำเป็นต้องได้รับการฟื้นฟูในลักษณะที่ลึกมากขึ้นนะคะ แล้วก็ซึ่งงานนี้ก็คือกำลังใจแล้วก็ผู้ได้ให้คำปรึกษาตั้งแต่ต้นเลยก็คือพี่ฉอดนะคะ คุณสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาเนี่ยนะคะ ก็คือให้คำปรึกษาแล้วก็ให้คำแนะนำตั้งแต่เรื่องที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ครับผมนะฮะแหมมีต้องบอกมีคนดีให้คำปรึกษาด้วยนะฮะแหมพี่อ้อยพี่ชอตเลยทีเดียวนะฮะอ่ะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปสัมภาษณ์นะของพี่ป๊อปกันก่อนดีกว่านะว่าตอนนี้ปัญหาเขาไปถึงไหนแล้วนะฮะลองไปชมกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามทำเต็มที่ที่สุดครับ ก็ เอ่อส่วนใหญ่ผมผมก็ เล่นคอนเสิร์ตคือคือตั้งแต่เราเป็นแคลอรี่แคลอรี่บาบามาเนี่ย ผมก็ ใช้ใจนำอยู่แล้ว เวลาแบบเวลา เวลาจะสนุกมันก็ไปสนุกได้ เวลาจะมีความสุขก็ไปมีความสุขได้ ผมก็แต่จริงๆอยู่กับเพื่อนๆทั้งทั้งสามคนเนี่ยมันเป็นมันเป็นกลุ่มคนที่พาเรา พ้นน้ำมาตลอด เวลาอยู่กับมันก็มีความสุข เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความสนุกสนานอยู่แน่นอนครับ
ค่ะพี่ว่าอันหนึงสำคัญที่สุดก็คือเราทุกคนเป็นความเป็นมืออาชีพอะค่ะ ความเป็น professional แล้วก็เราทุกคนรู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่หน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบที่เรามีกับคนดูของเรา อันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น เอ่อพี่เชื่อว่านักแสดงทุกคนหรือนักร้องทุกคนเวลาขึ้นเวทีทุกคนก็มีเรื่องในใจด้วยกันทั้งนั้น แต่หน้าที่ของเขาคือการสร้างความสุขให้กับคนอื่น ในแง่ของพวกเรากันเองนั้นเนี่ยตอนนี้ก็คือบัตรหมื่นใบเนี่ยก็เหลือแบบน้อยมากจริงๆ เพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่ามีคนจำนวนมากที่ที่อยากสนุกแล้วก็อยากดูพวกเรา เพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบในความคาดหวังของพวกเขา อันนั้นคือโจทย์ที่สำคัญที่สุดเหนือกว่าสิ่งอื่นใดที่มันเป็นอยู่ตอนนี้ค่ะ
มันก็ยังไม่ได้โอเคมากครับ คือคือผมก็ยัง เอ่อ เขาเรียกอะไร มันยังมี มีแผลอยู่ แต่ว่าเวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไร มันมันก็จะมีความ มีความสนุกสนาน มีความสุขสนสนุกใช่ แต่ว่ามันก็มีจังหวะดาวของมัน ซึ่งเอาจริงๆผมก็ต้องแบบ ตอนนี้ก็จะมีนัดอ่ามีนัดกับหมออยู่เหมือนกันครับ ว่าแบบมันมันมันจำเป็นต้องแบบต้องฟื้นฟูในในลักษณะที่มันลึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ไม่ได้รับอะไรเลยครับ มัน ลอย <laughs> ใช่ เราก็ทำจริงๆ คนที่ปรึกษาที่สำคัญในในช่วงแรกเลยก็คือพี่ชอตเนี่ยแหละครับ ก็ก็เป็นคนที่ให้คำปรึกษา อยู่เสมอ แล้วก็เอ่อ แต่ละคำปรึกษาเนี่ยมันก็เป็นคำปรึกษาที่ใช้ใช้งานได้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็อุ่นใจว่าคำปรึกษาจากจากผู้ใหญ่ ท่านนี้เนี่ยเขาไม่เคยคิดจะทำร้ายเราอยู่แล้ว ก็ก็ก็เลยผ่านจุดนั้นมาได้บ้าง แต่มันก็ต้องมีการแบบซ่อมแซม ความรู้สึกคือคือมันไม่ใช่ความรู้สึกเราคนเดียวมันเป็นความรู้สึกของคนรอบข้างของแบบของคนที่เราเจอแล้วก็เอ่อคนที่ ประสบเหตุนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่ะนะฮะก็เรียกได้ว่าพี่ป๊อปก็
ค่ะ
strong พอสมควรนะแล้วยิ่งแบบแหมได้พี่ชอตนะให้คำปรึกษาก็น่าจะโอเคนะไม่ไม่รู้ว่าจะมี Club Friday ตอนพี่ป๊อปหรือเปล่านะก็ต้องรอติดตามนะฮะอ่ะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็ขอให้คุณป๊อปปองกูลครับผ่านเรื่องราวต่างๆไปด้วยดีแล้วก็มีสตินะแล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ป๊อปละกันครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องความเครียดนะคะเราก็มีคล้ายๆแบบมีเกมนะคะหรือมีคะแนนมา checklist กันหน่อย
โอ๊ยตายแล้วเดี๋ยวผมต้องทำซะแล้ว
นะคะว่า ว่าเรามีความเครียดกันไหมนะคะก็เป็นจากกรมสุขภาพจิตนะคะเราเรามาลองดูกันว่าเรา
ครับอาจารย์
มาสังเกตซิว่าเรามีคะแนนเท่าไหร่นะคะก็จะมีให้ดูห้าอาการนะคะแล้วก็แต่ละอาการเนี่ยก็จะมีคะแนนไล่ไปจนถึงศูนย์
ครับ อ่า
หนึ่ง สอง สามนะคะศูนย์ก็คือแทบไม่มีเลยนะคะหนึ่งมีบางครั้งสองมีบ่อยครั้งนะคะ
ครับผมอ่า
สามคือเป็นประจำอันนี้ท่านผู้ชมเห็นละขึ้นมาห้าอย่างนะคะเราลองอ่าให้คะแนนเดี๋ยวเลิฟลองให้คะแนนตัวเองดูนะคะอันแรกคือปัญหาการนอนนอนไม่หลับหรือนอนมากมีไหมนะคะ
ครับผม ไม่มีให้ศูนย์ครับ
ไม่มีให้ศูนย์ สองมีสมาธิน้อยลงนะคะ
ก็ก็ศูนย์อีก
ศูนย์นะคะหงุดหงิดกระวนกระวายว้าวุ่นใจ
ก็ไม่เป็นเอ้า
นะคะไม่มีอีกอ่ะ
ไม่ทำไมเราไม่เป็นสักอย่างเลยแปลว่าดีนะ
รู้สึกเบื่อเซ็งนะคะข้อสี่นะคะ
ก็ก็ไม่เบื่อเนอะ
อันสุดท้ายคือไม่อยากพบปะผู้คนนะคะเพราะนั้นก็รวมคะแนนคุณเลิฟ
อ้าวผมศูนย์
ศูนย์หมดนะคะเพราะนั้นศูนย์ถึงสี่แปลว่าไม่ค่อยเครียดหรือเครียดน้อยนะคะ
อ๋อนี่คือเป็นคนสุขภาพจิตดี
ดีดีดีคือทั้งน้อยๆนี่คือดีนะคะ
ดีดีฮะ ครับ
ห้าถึงเจ็ดเครียดปานกลางนะคะแปดถึงเก้าเครียดมากนะสิบถึงสิบห้านี่คือเครียดมากที่สุดเพราะนั้นก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะคะที่เราอาจจะทำ checklist ของตัวเองดูแล้วก็ถ้ายังไงก็ลองมาปรึกษาพบแพทย์ดูหรือปรึกษาจิตแพทย์ดูว่าถ้าเรามีความเครียดเบื้องต้นจะได้ไม่ช้าเกินไปนะคะ
ครับผม ได้ครับอ่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเราก็เช็คตัวเองก่อนนะครับ
ค่ะ
ถัดมาที่ข่าวที่สองดีกว่านะครับอันนี้คือต้องบอกว่าเป็นความหวังของผู้ป่วยเลยทีเดียวนะครับเรื่องราวของชายชาวอังกฤษครับผมนะซึ่งหายขาดจาก
ค่ะ
เอช ไอ วี นะครับโหบอกว่าเป็นสะเทือนวงการแพทย์เลยทีเดียวนะจากการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์นะอาจจะเป็นยังไงมายังไงก็มากันที่ข่าวนี้นะครับซึ่งทำให้วงการแพทย์สั่นสะเทือนเลยก็ว่าได้นะครับเมื่อทีมนักวิจัยชาวอังกฤษเนี่ยนะฮะรักษาชายชาวอังกฤษที่ป่วยเป็น
ใช่ค่ะ
เอช ไอ วี ด้วยการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์จากการป่วยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับซึ่งเขาก็รักษาด้วยยาต้านไวรัสมาตลอด สิบหก เดือนนะครับชายคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าติดเชื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสาม นะครับแต่มารับยาต้านเมื่อปี สองพันสิบสอง โอ้โหแอบช้าเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ
จนกระทั่งในปีต่อมาเนี่ยเขาวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับชนิดฮอกกินส์นะครับก็เลยเข้ารักษาโดยเคมีบำบัดนะฮะหรือว่าทำเคโมนั่นแหละรวมถึงการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ในปี สองพันสิบหก นะครับอ๋อแต่เขายังไม่ได้ฉายรังสีนะฮะอ่ะ
ค่ะ
อืมนะครับก็
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่ายังไงอาจารย์ต่อเลยดีกว่าครับ
ค่ะอันนี้ก็คือหลังจากที่เขา ได้รับการทำกระบวนการนั้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมาตรวจพบว่าอันนี้ให้ดูภาพอันนี้เป็นคนแรกนะคะ อันนี้เป็นคนแรกที่มีข่าวเมื่อ
ครับผม
สิบ ปีที่แล้วที่หายขาดจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ คนนี้ชื่อ ทิโมธี บราวน์ นะคะ หรือว่าเรียกว่า Berlin Patient ก็คือเป็นไข้เบอร์ลินนะคะ คนนี้เรียก London Patient
ครับผม อา
เป็นไข้ลอนดอนนะคะ อันนี้คือคนแรกนะคะ เขาเปิดเผยตัวแล้วว่าเขาเป็นคนแรกของโลกตอนนี้ที่ที่หายขาดนะ คนนี้ที่เราคุยกันวันนี้คือจะเป็นคนที่สอง
ครับผม
นะคะ ซึ่งคนนี้หลังจากที่คุณเลิฟเล่าไปว่าได้ปลูกถ่ายไขกระดูกอะไรไปเนี่ยนะคะ ปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ไปเนี่ย แพทย์ก็เลยตอนแรกเนี่ยตรวจไม่พบเชื้อ เอช ไอ วี ในตัวเขานะคะ ก็ลองเลยลองหยุดยาดู ที่เรารู้อยู่แล้วว่า
อาครับ
เอช ไอวีตอนนี้ต้องกินยาต้าน
คือยาต้านไวรัส
ถูกไหมคะที่เราเรียกยาต้านยาต้านเนี่ย
ใช่ครับ
ก็ลองหยุดดูไป สิบแปด เดือน ปรากฏว่าก็ยังไม่พบเชื้อไวรัสในตัวอีกนะคะ เพราะนั้นคือตอนนี้ก็คือถือว่านับเป็นรายที่สองของโรคที่ถือว่าอยู่ในโรคอยู่ในระยะสงบนะคะแล้วแล้วก็กำลังจะติดตามต่อว่า
ครับผม
เอ่อ เขาเนี่ยจะหายขาดเหมือนคนไข้คนแรกไหมที่เราเห็นในภาพเมื่อกี้
ครับผมนะฮะ
นะคะ
อ่ะ อย่างที่อาจารย์บอกไปคนนี้ก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็น London Patient หรือว่าผู้ป่วยลอนดอนนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นฉายาแหละ
ค่ะ
เขาได้รับสเต็มเซลล์นะครับของผู้บริจาคที่มีพันธุกรรมที่รู้จักกันในนามนะครับ ซีซีอาร์
ซี ซีอาร์ไฟว์
ไฟว์ Delta สามสิบสอง
Delta จะใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ยอมรับต่อ เอ่อ การต่อต้านเชื้อ เอช ไอ วี นะฮะ แล้วก็เข้ากับผู้ป่วยเป็นอย่างดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้อาจารย์มันถือว่าเป็นมิติใหม่หรือเป็นแสงสว่างของคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เลยป่ะฮะ
ค่ะ จริงๆแล้วถามว่าอันเนี้ยใหม่ไหม คืออาจจะไม่ได้ใหม่มาก เพราะการกระทำแบบนี้คือทำเหมือนกับคนแรกเลย ก็คือ Berlin Patients เมื่อกี้
ครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนเป็นการ confirm หรือยืนยันว่า concept ที่เราเชื่อว่ามันทำได้ในคนไข้คนแรกก็คือที่ปลูกถ่ายไขกระดูก และเอาเซลล์ที่ต้านทานต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี มาใส่กลับเข้าไปเนี่ยในตัวคนไข้เนี่ยมันมัน work แล้วก็สามารถทำให้หายขาดจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ คือคนนี้เป็นคนที่สอง เท่ากับว่าเราเป็นการ confirm concept หรือทฤษฎีที่เราทำไปในเคสแรกนะคะ
ครับผม
ก็แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย การเดี๋ยวเราคุยกันคุณผู้ชมจะเข้าใจว่าเออมันทำง่ายๆหรือเปล่า หรือว่าเออมันก็ทำไมแล้วทำไมไม่ทำมาตั้งนานแล้วว่าทำไมสิบปีทำมามาสองเคสเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นั่นน่ะสิฮะ
จริงๆแล้วการปลูกถ่ายไขกระดูกหรือสเต็มเซลล์จะมันมีอุปสรรคพอสมควรนะ เช่นอย่างคนไข้คนนี้เขาก็ต้องดูว่า เซลล์ที่ใส่เข้าไปใหม่เนี่ยเขาจะรับได้ไหมนะคะอาจจะเกิดการต่อต้านก็ได้ที่เรียกว่า
อา
graft versus host disease นะ คนนี้ก็เป็นอยู่หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาค่อยๆฟื้นตัวเองได้นะคะ แล้วก็ปรับตัวได้ แล้วก็สุดท้ายก็คือณตอนนี้ก็คือไม่เจอเชื้อ เอช ไอ วี มา สิบแปด เดือนละนะคะ
อะอย่าง อย่างเนี้ยผมมีคำถามอยากรู้ว่า แล้วถ้าเกิดการรักษาด้วยวิธีการปลูกถ่ายยีนชนิดเนี้ยสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็สามารถที่จะไปปลูกถ่ายได้
ค่ะ
ได้เลยหรือเปล่าอาจารย์
ค่ะก็จริงๆแล้วมันต้องดูหลายอย่างนะคะ อันแรกก็คือ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็หลักหลายแสนจนถึงเป็นล้าน
โอ
นะคะ ในการทำหนึ่งเคสนะคะ
้
อันที่สองคือเขาต้องไปหา เซลล์หรือว่าที่เฉพาะเนี่ยที่เมื่อกี้เราคุยกันก็คือเป็นคนที่มียีนคือมีการกลายพันธุ์ของยีนนะคะแต่การกลายพันธุ์อันนั้นนะไม่ได้ทำให้เขาป่วยแต่ทำให้พอใส่กลับเข้าไปในคนที่เป็น
ครับผม
เอช ไอ วี เนี่ยทำให้มันต้านทานต่อการติดเชื้อ เอช ไอ วี ซึ่งอันเนี้ยเจอไม่เยอะอาจจะประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะเราต้องไปควานหานะคะว่าใครบ้างที่มีแล้วมันต้องเข้ากับเราด้วย
โอ้น้อยมาก เนอะพันธุกรรมเนอะ
เราจะใส่ให้เรานะเราก็ต้องต้องเข้ากันด้วยไม่ใช่ว่าเอาใครก็ได้มาใส่ให้เราถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันมีหลายๆส่วนว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต้องไปหายีนเซลล์พิเศษนี้
อ่า ครับผม
มาใส่ให้เราและก็ต้องเข้ากันได้ด้วยนะคะ
นะฮะ อย่างนั้นผมเจาะลึกลงไปนิดนึงอันเนี้ยคุณผู้ชมน่าจะคิดเหมือนผมนะว่า
ค่ะ
แล้วมันปลูกถ่ายแบบบางคนเขาบอกว่าสเต็มเซลล์มันก็ใส่ที่เลือดกันแล้ว ทำไมต้องเป็นที่ไขกระดูกฮะ
ค่ะ
ทำที่อื่นได้ไหมอาจารย์
ก็คือจริงๆแล้วจริงๆสเต็มเซลล์อาจจะจากไขกระดูกก็ได้หรือเอามาจากเลือดก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าจากไขกระดูกมันก็จะได้เซลล์ที่ค่อนข้างเยอะ
ครับผม อ่า
นะคะแล้วก็ในกรณีนี้ก็คือจริงๆที่ที่เราพูดถึงสเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะคะเราอาจจะเคยได้ยินในเรื่องอื่นๆนะคะแต่ว่าบางเรื่องบางอย่างเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนว่ามันยังไม่ได้รับรองทางการแพทย์มันสามารถใช้ได้นะคะแต่ในกรณีนี้เนี่ยคือเผอิญคนไข้คนนี้เขาเป็นโรคมะเร็งนะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองซึ่งมีข้อบ่งชี้ที่จะต้องปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดหรือสเต็มเซลล์อยู่แล้ว
ฮะ อ่า ครับ อ่ะ คือยังไงเขาต้องทำอยู่แล้วแหละ เขาต้องรักษา
อ่ะเพราะเขาเป็นมะเร็งอยู่นะคะแต่ว่าการที่เขาปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยนะคะก็คือเอาของคนอื่นมาเนี่ยมันรักษาได้ทั้งสองโรคพอดีก็คือตัวมะเร็งเองเขาก็รักษาได้นะคะบวกกับการที่มีเซลล์พิเศษเข้าไปทำให้เขาหายขาดจากการติดเชื้อ
อ่า
เอช ไอ วี นะคะซึ่ง
อ่า
การปลูกถ่ายอันเนี้ยนะคะคือจริงๆแล้วการทำปลูกถ่ายเซลล์เซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างในคนนี้ก็คือเอาเซลล์ของคนอื่นมานะคะบางคนเอาญาติพี่น้องมาก็ได้นะคะหรือว่าบางคนเอาเซลล์ตัวเองก็ได้ในบางกรณี
ครับผม อ่าฮะ
นะคะแต่ว่าคนนี้เป็นเอาเซลล์คนอื่นมานะคะซึ่งเขาต้องเช็คก่อนว่ามันเข้ากันได้ไหมนะคะเดี๋ยวปัจจุบันนี้เรามีความก้าวหน้าทางการแพทย์เยอะแล้วว่าไม่ต้องเข้ากัน
โอ้ยากเนอะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เข้ากันบางส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้วก็สามารถเอามาปลูกถ่ายให้ได้แล้ว
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็ต้องเช็คก่อนว่าเข้าได้เข้าไม่ได้เข้าได้กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่อยู่ดีๆจะดุ่มๆไปทำก็ไม่
ใช่ไม่ได้
นะฮะ
นะคะ
แล้วอย่างเงี้ยการปลูกถ่ายมันเจ็บไหม
ค่ะ
<laughs> ใจผมอยากผมอยากรู้วิธีการทำจังเลยว่า
ค่ะจริงๆแล้วมันมันคุณอาจจะนึกภาพไม่ออกนะจริงๆแล้วก็ต้องมีการเตรียมตัวพอสมควรนะคะซึ่งการปลูกถ่ายจริงๆแล้วนอกจาก
ครับ
ก่อนที่จะเตรียมปลูกถ่ายเนี่ยต้องมีการให้ยาเคมีบำบัดก่อนนะคะต้องมีการฉายแสงทั่วร่างนะคะก็คือเราฆ่าเซลล์เดิมหลักการคือเราฆ่าเซลล์เดิมก่อนก่อนที่จะใส่เซลล์ใหม่เข้าไปนะคะ
อ่าฮะ ครับ ครับผม
แล้วก็ถามว่าการใส่เนี่ยเราก็ต้องนอนในห้องปลอดเชื้อห้องพิเศษเพราะนั้นไม่ได้ทุกโรงพยาบาลที่ทำได้นะคะก็ต้องมีห้องเฉพาะที่ทำสำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้นะคะแล้วก็เซลล์เนี่ยถามว่าจริงๆใส่ไม่ยากนะคะแล้วก็จะมีเราใส่ทางเส้นเลือด
ครับ
นะคะแล้วก็แทงเส้นเลือดดำแล้วก็ใส่เลือดเข้าไปทางเส้นเลือดนั่นแหละแต่ว่าสุดท้ายเราต้องดูว่ากระบวนการมันเอ่อเรียบร้อยไหมเช่นเซลล์ยอมรับกันไหมมีการแทรกซ้อนไหมมีติดเชื้อแทรกซ้อนไหมนะคะมีเซลล์ต่อต้านกันหรือเปล่าอันนี้กระบวนการกว่าที่เราจะผ่านพ้นกระบวนการนี้ไปได้ก็คือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาวะแทรกซ้อนเรื่องของเงินเรื่องของเวลานะคะก็ต้องติดตามต่อไปว่า
ครับผม
เราจะคนเนี้ยคนที่สองจะ confirm ไหมว่าหายจาก
อ่า
เอช ไอ วี จริง แล้วก็ถ้า concept นี้มัน work จริง ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งว่าจะทำในวงกว้าง
ครับ
ได้ไหมนะคะติดตามต่อไปนะคะก็ฮือฮามากในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาสำหรับคนไข้คนนี้นะคะ
นะฮะอ่ะก็ต้อง ใช่แล้ว ครับผมนะฮะแหมอาจารย์โสให้ความรู้อันเนี้ยเพราะว่าหลายคนอย่างผมบางทีก็งงๆแต่พออาจารย์พูดแล้วอ่ะเราเก็ตแล้วเป็นข้อๆนะฮะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่ะมากันที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่านะข่าวสุดท้ายมาเมาส์กันก็คือเรื่องที่หลายคนเนี่ยเป็นนะก็คือการ
ค่ะ
นอนนั่นแหละบางคนนอนไม่พอจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แหมมันต้องทำงาน
ไปชดเชยเสาร์อาทิตย์หน่อย
ไปชดเชยแบบโอ้เราไม่ทำอะไรเราวันเสาร์ขอนอนทั้งวันนะครับอ่ะถามว่ามันได้ไหมนะฮะปัญหาการนอนไม่พอเนี่ยนะฮะหรือว่าอดหลับอดนอนก็เรียกได้ว่าเป็นปัญหาใหญ่ของเอ่อวัยทำงานเลยทีเดียวนะครับหรือว่าบางคนเรียนหนังสือก็ต้องทำสอบทำอะไรแบบนี้นะครับก็เลยอยากจะรู้ว่าเมื่อเรานอนไม่พอเนี่ยอาจารย์เราสามารถนอนชดเชยได้หรือไม่ครับ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะคะ การนอนไม่พอเนี่ย
อ้าว
เพราะว่ามันอาจจะไม่มีประโยชน์แถมอาจจะมีโรค
ครับผม
แถมมาด้วยนะคะ เพราะว่า เอ่อ การที่เรานอนไม่พอเนี่ย มันอาจจะทำให้ฮอร์โมน หรือกระบวนการควบคุมในร่างกายบางอย่างเราเนี่ยเสียไปด้วยนะคะ
ครับผมเอ๊ะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าจะมีโรคแถมมาเอ้ยผมถามด้วยความไม่รู้เลยนะว่าคือการแค่นอนเยอะไป
ใช่ค่ะ
ทำไมมันจะเป็นโรคได้เลยเหรอครับ
ค่ะ ก็คือตั้งต้นก่อนว่า เอาถ้าเรานอนไม่พอเนี่ย เราก็จะมีผลเสียต่อตัวเราเองถูกไหมคะเช่นร่างกายไม่พร้อม
ครับผม
อารมณ์ไม่พร้อมนะคะ นั้นการที่เรานอนชดเชยไปเนี่ย มันก็ทำให้อันดับแรกระบบการย่อยอาหารเสียสมดุลไป คือที่มันควรจะย่อยเวลาปกติ มันก็ผิดเวลาไปนะคะ
อ่า
แล้วก็ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของไขมันเกาะเอว หรือว่าที่เราเรียกว่าอ้วนลงพุง
อ่า
นะคะ ได้มีคอเลสเตอรอล มีน้ำตาล มีความดันเลือดที่ผิดปกติได้ แล้วก็อาจจะเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมองได้นะคะ
นะฮะอ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าสำสำหรับบางคนเนี่ยเขารู้สึกว่าเขานอนไปแบบสักพักแล้วแล้วตื่นมาประเภทแบบวันหยุดตื่นมาทานข้าวแล้วแบบเอาไปนอนต่อดีกว่าเอออย่างนี้ได้ไหมอาจารย์
ค่ะ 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 นอนต่อใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ยแน่นอนก็คือไม่แนะนำ เพราะว่าพอกินปุ๊บแล้วนอนแน่นอนระบบย่อยอาหารไม่ใช่กรดไหลย้อนก็ถามมาอีกเรื่องของการ
อ๋อกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เอ่อ ย่อยอาหารด้วยนะคะ เพราะว่าฮอร์โมนบางอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป เราอาจจะเคยได้ยินฮอร์โมนเลปตินอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมแล้วก็ลดความอยากอาหารเนี่ยมันก็จะพอเรานอนไม่พอปุ๊บฮอร์โมนนี้ก็จะลดลง
อ่า ครับผม
ในขณะที่ทางตรงกันข้ามฮอร์โมนที่ชื่อกรีลินนะคะ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เพิ่มความอยากอาหารก็จะสูงขึ้นนะ ก็ทำให้เรากินกินกินเข้าไปนะคะ
อ๋อตายแล้วทีนี้อย่างนั้นอันเนี้ยผมถามสำหรับเมื่อกี้เกริ่นมาสำหรับแบบเรียนมหาลัยทำงานที่มีปัญหานี้แต่ถ้าสมมติว่าเป็นเด็กๆล่ะเพราะเด็กบางคนก็เดี๋ยวนี้โห
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันธรรมดาเขาก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตีห้าไปเรียนแล้วมานอนชดเชยอะถ้าเป็นปัญหาเนี้ยเกิดขึ้นกับเด็กนะอาจารย์
ค่ะ
อ่า
คือจริงๆแล้วก็ต้องจัดการตารางเราให้พออะนะถ้าต้องต้องตื่นตีสี่นี่ก็ต้องตื่นตีสี่ครึ่งอย่างเงี้ยก็แสดงว่าสี่ทุ่มสี่ทุ่มก็ต้องนอนแล้วอะ
อ่า อ่า
คือต้องให้อย่างน้อยประมาณหกเจ็ด
เจ็ด
ชั่วโมงที่ติดต่อกันนะคะ
ครับผม
แล้วก็เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยอาจจะมีโรค ที่ตามมานะคะเช่นอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูโรคกันเลยนะคะโรคเยอะแยะไปหมดเลยฮะที่จะตามมาอันแรกคือโรคหัวใจนะคะ
ครับผม อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นหัวใจวายหัวใจล้มเหลวหรือว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะนะคะ
ครับผม
อันที่สองโรคมะเร็งลำไส้นะคะอันที่สามเบาหวานนะคะอันที่สี่คือนอนมันเป็นเรื้อรังไปเลยนะคะคือนอนไม่หลับเรื้อรังก็จะมีโรคอ้วนที่ถามหาตามมาแล้วก็เรื่องของความคิดความจำการตัดสินใจแน่นอนก็จะผิดพลาดได้นะคะแล้วก็ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะคะความต้องการทางเพศลดลงแล้วก็สุดท้ายคือผิวพรรณไม่ผ่องใสระบบร่างกายแปรปรวนนะคะ
อา นะฮะ
เพราะนั้นเราก็ต้องนอนให้ถูกวิธีมีอะไรบ้างเรามาดูต่อกันเลยนะคะ ทีนะคะอันแรกคืออย่างที่บอกคือเข้านอนให้ตรงเวลาอย่างน้อยหกได้ถึงเก้าได้ดี
ครับผม โอ้ ตายแล้ว เดี๋ยวนี้มันยากเนาะเออ
เก้านี่จะยากนะคะหกนี่ก็น่าจะนับชั่วโมงกันละอันที่สองคือหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีกาแฟกาแฟคาเฟอีนนะคะแอลกอฮอล์นะคะเพราะว่าพวกนี้ก็จะลดประสิทธิภาพการนอนได้นะคะ
อา
ทำจิตใจให้ผ่อนคลายไม่เครียดไม่ตื่นเต้นแล้วก็ไม่ควรออกกำลังกายหนักก่อนนอนนะคะ
อาสำคัญครับ
บางคนชอบไปวิ่งหนักๆออกกำลังกายเสร็จนอนไม่หลับ
อยากให้เหนื่อยไงอืม
คือมันมีทั้งสองอย่างนะบางคนเหนื่อยหลับก็มีแต่บางคนออกเสร็จไม่หลับก็มีเนื่องจากว่าฮอร์โมนหรือว่าตัวอะไรต่างๆที่มันหลั่งออกมา
อะฮะ ยังสูบฉีดอยู่
ใช่นะคะเราก็จะไม่หลับได้แล้วก็อันนึงที่เราชอบทำกันคือเล่นโซเชียลก่อนนอนนะคะ
โอ๊ย อันเนี้ยประ อันเนี้ยผมเลย
ไม่ควรเลยนะ
อืม บางทีแบบแล้วก็ตื่นรอติ๊ดิ้งติ๊ดิ้ง
แล้วบางที ทำให้เรามันเพลินไปแล้วก็เลยเวลานอนนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ต่อมาปิดไฟให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าแสงที่มีอยู่ก็ทำให้เรานอนได้ไม่สนิทนะคะหรือว่าหลับไม่พอนะคะแล้วก็ สุดท้ายคือถ้าเรายังไม่อยากนอนจริงๆก็อย่าเพิ่งไปนอนนะคะก็หากิจกรรมอื่นทำให้ทันนะคะทำให้จนรู้สึกว่าง่วงแล้วก็เข้าไปนอนทีเดียวนะคะเพราะไม่งั้นทีเรา เอ่อทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยจนทั้งเลยเวลานอนก็เลยไปอีกนะไม่ได้นอนอีกใช่นะคะ
ครับผม อาก็ไปเรื่อยเลย นะฮะ อะ ก็อยากให้ทุกคนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วกันนะฮะ แหมได้ข้อมูลดี
ค่ะ
ๆ ไปแล้ว อย่างน้อย ๆ หกถึงเก้า ชั่วโมงนี้ทำให้ได้แล้วสุขภาพคุณจะดีขึ้น
ใช่อย่างน้อยหก นับชั่วโมงเลยนะทุกวันนี้ตื่นตีสี่ก็แสดงว่าสี่ทุ่มต้องนอนแล้วนะคะให้ได้หกชั่วโมงนะคะ
ใช่ ถูกต้อง ครับผมนะฮะ อะ เดี๋ยวตอนนี้เราเบรกกันก่อนดีกว่า ช่วงหน้าครับ Rama Health Talk ครับ อะ เกริ่นกันไปแล้วทุกวันจันทร์แบบนี้เราก็จะมาเจอกับเซเลบนะฮะ คนดัง ซึ่งวันนี้ผมบอกเลยนะฮะว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ไดเอทแบบไม่กินแป้งมา ยี่สิบ ปีเนี่ยจนมีอาการป่วยนะครับ อะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเขานะกับคุณแอนอังคณาทิมดีนะฮะ ติดตามให้ดีช่วงหน้าครับ